เราจะสุ่มชุดใหม่ลายแมวดำแมวขาวนะทุกคนนี่อย่างสวยนะทุกคนหลายๆคนน่าจะชอบเพราะมันมีความน่ารักน่ารักนะทุกคนชุดนี้นะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ไม่ต้องลกตาเกินไปแล้วก็มีไอวอลแมวด้วยนะคนนี้ไอวอลแมวขาวตัวไอวอลเป็นแบบไม้ไผ่อะไรเงี้ยอย่างสวยอะสวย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 จะหมดตู้กันหรือเปล่ามาดูกันนะทุกคนตัดของที่เรามีแล้วออกเลยตอนเนี้ยไปไกลๆ9เพชรแรกเรามาดูกันนะคนว่าเราจะมีความดวงดีได้แบบไม่ต้องหมดตารางหรือเปล่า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 อุ้ยโอ้โหแม่งนึกว่าไอวอจะมาแล้วเว้ยเมื่อกี้ไปกันต่อทุกคนอันนี้ได้ปืนมา3วันไม่เป็นไรจัดมา19เพชรถือว่ายังมีโอกาสเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมเบรกช้าจังวะมาต่อ49เพชรจัดมาครับน้องไม่ต้องรอช้าโอ้แล้วทีแบบนี้เมื่อกี้บอกเลยอันนี้นี่เบรกเร็วๆไปกันต่อ99เพชรนะครับทุกคนสาธุโอ้โหท้อว่ะขอไม่หมดตู้ได้ไหมอะตอนนี้ไหนๆก็เหลือ3ชิ้นที่เราต้องได้แต่ว่าอันนี้คือตาล่า2อันคือไม่ต้องเอามาก็ได้นะมาสาธุเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตาล่าจัดมาครับ2เอ้ยไม่ใช่199เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถมามีโอกาสรถมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสนะทุกคนตอนนี้เรามีโอกาสนะทุกคนรถมานะเรามีโอกาสได้ตอนนี้มาว่ะสาธุอะไรก็ได้ชุดก็ได้เสื้อก็ได้แมวก็ได้มาตอนนี้เสื้อกับไอวออะไรก็ได้อะไรก็ได้ไม่ต้องลุ้นละทุกคนไม่ต้องลุ้นละเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ลุ้นละ <laughs> ทุกคนมาดูดิผมว่าไอวอลแมวน่าจะออกก่อนชุดอะเพราะว่าชุดแม่งล็อกไปสุดท้ายว่ะมา399นั่นไงเป๊ะโอ้โหแต่ว่าไอวอลมันสวยนะถือว่ามันดูเป็นมิติอะเป็นเหมือน3มิติอะมันดูแบบเป็นมิติของมันหน่อยบางไอวอลนี่แม่งเหมือนเป็นภาพวาดอะเข้าใจปะอันนี้มันยังดูแบบมีมิติแมวก็อยู่ใกล้แบบไม้ไผ่ก็อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยสวยสวยไอวอลนี่พี่ใช้ว่าเป็นไอวอลที่แบบน่ารักที่สุดใน Free Fire เลยยกให้เป็นหน้า <laughs> ยกให้เป็นไอวอลที่น่ารักที่สุดใน Free Fire แบบอันเดียวเลยแล้วคนเพราะว่าน่าจะไม่มีไหนละอ่ะเราใส่ไปเลยเราเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันเดี๋ยวค่อยใส่ต่อไปแล้วคน499คนไม่ต้องรอช้านะแล้วคนชุดนี้จัดมาสุ่มไปเลยนะครับ499ได้ชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดลายแมวดำแมวขาวแล้วกันเนาะกันตูนภาษาไทยๆเฮ้ยแล้วก็มันมีรองเท้าเดี๋ยวเพิ่งสังเกตนี่รองเท้าเหมียว Y2K นะทุกคนโอ้ว่ะหมวก Y2K อ๋อฉันเพิ่งรู้ชุดนี้มันชื่อ Y2K เหรอวะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเรียบร้อยทุกคนสวมใส่เลยนะทุกคนอ่ะสรุปกิจกรรมนี้เบ็ดเสร็จหมดนะครับหมดตารางหมดตู้